สบ,สบายดีทุกคนสบายดีทุกคนเด้อยินดีตอนรับเขา้าใส่ยงลาน้อยสาวลาวนีวน่คนสบายดีแตนน่นรงแรงนี่ห้องสะเก็ดแก่หนูไม้กินแล้วทุกคนบ่ได้กินโดนแล้วตอนนี้หันว่าชิดลงไปเอานไมอยู่เทิงหันลุมคนแหละแต่ว่าตอนนี้คือฝ้าลมฝ้าขึ้นมานนคนย่านขึ้นมาบบทนันฝนชิโตกทุกคนย่านพนุเขาก่อนที่สิมาเอาหนูไม้อยู่แถวขงังเฮ่อนี่นนนแหละแต่ว่าหันาาน้องจะยาวแล้วบบไปอย่างทุกคน ก่อนลงไปลุมอยู่ในฝนตกมาแล้วสี่เอาประธนอยู่แถวลุมเมันก็คือยังมีโน่ในน้อยขนาดหลายอยู่นี่อยู่เท้าเนี้ยาวแล้วแต่บบเป็นอย่างนีฝนป้าลงมาละป้าเอาโน่ั้งเท้านี้แหละเด็แกงน้องไม่กินแรงบบได้ลงคลิปตั้งว่าสองมื้อุกคนเ้ยนี่โนยาวเห็นขนาดนีุ้กคนเห็นบอกทำนี่ก็พอได้อยู่เนาะเอาไปแกงกินแรง ฝ้าลมมาตอนนี้ทุกคนลมเย็นกทีขนาดเลยหลังจากที่เฮาเอาหน่อไม้แล้วเฮากาดซีบอกเอฟซีเพราะว่าสาเหตุที่บบได้ลงคลิบสองมือนั้นทุกคนบอกตอนนี้โบได้ฝ้าหน่อไม้ก่อนพอฟ้าลมมาแล้วไปทุกคนเลือบไปเอาหน่อไม้กันเลยรับไปปอดในนั้น ขนาดเลยทุกคนจำเป็นและยากดินี่ก้องกับมั่วมัวทุกคนเพราพัพั์กันเ็งอันเสียงเมื่อคือนนี้เ็งมัวตื่นตอนนัดอิดว่าสิไปนั่งอันบอกน้องไม้อยู่ท้างในแล้วก็บอกเห็นฝนทุกคนว่าโบได้ลงคลิปสองมื้อหันย้อนอย่างทุกคนแต่ว่าฝนยังไม่ได้ตกกันเลยวะสิพอแล้วก็นั่งอยู่นี่เลยสะสาเหตุที่โบได้ลงคลิปเมื่อวันอาทิตย์ก็คือ มือนันหันร้วนที่หันเจ็บหัวนะุ้คนเพราะว่าต่อนเช้าฮะนะไปวานปุ๋ยพ้กกันไปวานปุ๋ยแล้วก็ตากแดดนะุ้คนสามเม็ลูกเ,เม้วก็อ้แล้วก็ฮาไปวานปุ๋ยนะตากแดดคลิปวานปุ๋ยหันกะไดทายทุกคนได้ทายแต่ว่ายัางโบเล้วแบบยังสีมาปิดคลิปอย่ทนาอีกะนะแต่ว่าบังเอิ้อนคะอันวานปุ๋ยนตากแดดพ้กกันเจ็บหัวมาหอดปุ๊บก็พักกันหากินข้าวแล้วก็ รับทุกคนพักผ่อนนอนอันนี้ก็คือสาเหตุที่เราได้ลงคลิปทุกคนเมื่อวันที่งอนว่าเจ็บห,หัวเจ็บหัวแหงอีดีจริงย่าแล้วก็นอนพักลาบานี่สำหรับมื้อวันจันทร์ก็คือเมื่อวาน,นทุกคนทรัพท์เสื่อมหัวมัวเป็นเอียงบ่ได้โต๊ะหรือว่าเอียงเลยดีนไปดีทุกคนแบบกำลังทายคลิปแหละสิถท้ทายคลิปลงเมื่อวานนี้ต่อจากคลิปไปนานว่าสิบอกขอทุกคนมาไว้ลงเมื่อน ทรศัพท์สัมผัสโบได้ให้อ้ายเปลี่ยนจอให้จอกัจะจชิบิซึ่ออยใช่ทุกคนเพราะว่าอยู่แถวในพู้นะ่ะอ้ายสััดโบได้ในการอ้ายก็มาแล้วตอนนี้นก็ประมาณห้าโมงแหละโทรศัพท์เสื่อมนะกำลังทายคิดอยู่ตอนน่ะแล้วมันสัมผัสโบได้เลยดับไปเลยทุกคนเลยแล้วี้ยิไป ใชแต่ว่ายังโชคดีอ้ไปค้นเอาจอเก่าที่เพิ่นเคยเปลี่ยนหายตอนน้ำน้ำเข่าทุกคนตอนอนะารนี่สิแม่น,น้ำเขื่อนแลวที่บอกไปใส่ดินได้ก็เลยว่าได้ใส่จอเก่าอยู่นะทุกคนตอนนี้แต่ว่ามันกระยับมองมอยนนั้นมอฮอตกล้องเพื่อแหละเวลาเราถ่ายกล้องหน้หนาถันกล้องหลังของสัตว์ ทุกคนได้ยินเสียตงตัวหมาเห่าเห่าเอื้อยเจ้าของเหา่าเห่านีน่แหละนางผองดอกไม้อยู่อะไรทุกคนสาเหตุที่โบได้ลงคลิปภายในสองมือมือที่หนึ่งก็คือเป็นวันที่ท่านแมนเจ็บหัวเพราะว่าไปวันปุ๋ยตากแดดมื้อที่สองก็คือเมื่อวานย้อนจันท์ย้อนโทรศัพท์เสือ่อมมื้อนี้วันคานัททนก็เลยว่ามาอัดคลิป ทุกคนพอดีเอาหน่อไม้แล้วฝนตกแต่ว่าห้องโปรแหงไปไหนฝนตกแดดออกดูว <c oughs> ันแดดออกแล้วก็ฝนตกพร้อมตะเวนยังแบบอัน,นจแจ้งๆอยู่เราจะมีลมมานี่แต่ว่าทางนี้คึมแล้วเบิ่งแจ้งเบิงคึมว่าสิมาเบิ่งหน่อไมกอ้ก่อนนี้บ่มีซ้ำโบไม่อยากซ้ำนี่ก็พอแล้วทุกคนโอ้ขาหอมกันนะฝนตกละ มาแล้วมาแล้ววันนี้ทุกคนนสวยนร่างเฮืืนคขัวใครแต่ว่าแห้งไวเนาะฝนตกมาึ<อ>๊บเดี่ยวดังไฟกันนะี่ทำไมเนาะขนพอดีตก คนบันเทามาแล้วคนค่อยไปทุกคนเห็นบ่ออีอย่างแบบแบบยู่ัน่ต้นเต่าทุกคนเห็นบอ่อเล่นต้นเต่าบันเท่ามาแล้วคนค่อยไปแมมาแม่เต่าคนตกค้ำฮะนะ่ะเต่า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 ซนนี้คนอยู่เหงนแล้วคนบบได้ไปหาผู้สาวละส,งส่งใส่ปะกันแล้วได้รูแล้วกระปะเต่า ยิ้มเป๊ะๆมีน้องไม้ทั้งเบิร์ของเฮาถือว่าได้หลายเยู่เก่งกันได้ประมาณสองสามขวดนี hey. ่สิมาเริ่มดั่งไฟป่าไว้นัคุณพอสิมาซอยน้องไม้โอ้ดั่งไฟไฟลุกกันควเห็นอย่างบ่อกมาอีกแล้วตะกวนขันมาเราโบห้องเข่ากล้องขนาดโ,โบเซลขนาดโบให้เราขาวเลย เจ้าของเจ้ายัางอยู่เบียกค,คุณได่เ,เ,ไดดเ,เห็นเนยโมเดมาแจ่เบียไม่เห็กแตีเด้วมาบุเคื่เห็นออกไปตีจากเชือดเลยเปเบี้ยปะไว้ซุือ่องดีบ่ควรเบึงเขตอันนี้นะ เห็ดหูหนูมันบุกคน,นือวเห็ดตินเอื่อนได้สองแบบนี่ดอกแงขนาดเลยมันซ้ำกับหนาเลยนี่เกือบซ้ำหนาเลยเ<อ>ครื่งเราไม่นี่แม่ผนเสื้อมาใหา้ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์เอากเป่าไปเห็นว่าเอบุมีเวลาแกงกี่ยมุกมี่ืนเสื้อสุดมานี่พัดขย,ยงนีีบักอึดน,นี่อันเห็ดอันนี้นํำตัวนี้จะเป็นรุ่นน้อยแต่ว่าเห็ดเขาซื้อมาเสร็น,นี่มันดอกพุท มันดอกใหญ่เลยชิมารเริ่มฝานตงนี้ก่อน <S <S เลือนที่เสียเป็นตอนเป็นคนเขี่ยแบบหยามปุดๆเลยบูฝานแลบใส่ใส่เขียงให้เป็นตอนแบบนี้นี่กินฝานมาหลายเถื่อนแล้ว ตัวนี้สีอ่อาแบบเป็นตอนเป็นตอนถือใจอ้เขาไได้เป็นหมักเป็นหมักแบียเป็นตอนตอน,นไห่เขาได้เป็นหมักได้หนิเจ้ว่าวาน้ำจืดเอาไหมคุณต้มน้ำนจืดน้ำได้กินตอนนี้สามคร้เครึ่งแล้ว ฝนเหินเสาและตกแป๊บเดี่ยวนอะพอได้เห็นดิงงนซูมไว้นึงเอื้ยตูเหมือนกับเที่ยวแซ่บมันถามอยู่ทุกคนฝนน่ะตกกี่บ่าเป็นห่วงเบี้ยไม่เป็นย่านเบี้ยไม่อันไม่เด็บการฝนตกมาในกะใครไงกันฝนบปตกมีเสาเทียนกระซิ่ง,งได้ออกมาโหด้นไมหมอ่ะบบได้ขึ้นไปจ่อบนซีดา้าดิไงครับบอลเอาห่วงยางไปห่วงไหมมือนะั้น ติ่เนีย่ยพันหยางเราไม่ส้มเนู่ยพันบอกให้เฮียให้กินเนี่ป้าเมื่อนั้นกินก้อยหอยดูแซ่บขนาดเลยพากันกินก้อยหอยพันได้มาอีกเนี่บอกก้อยให้กินอีกอยูอย่แซ่บขนาด ี FC เนถามประมาณวิธีเด็ดอันซอยปีบ่ให้ปีดังก็คือต้องเอาเวลาเฮาซอยนั้นคนเอาอนนาวเฮานะบีบใส่พร้อมเวลาซอยหั่นน่ะบีบใส่น้ําใ่ปีหั่นน่ะแล้วนอกจะบ่ด,ดําปีนนี่ทุกคนตอนนี้กลับมาวาฟอยู่อันนานพักแหงน,นคนสิเก็บไปใส่แกงหน่อไม้เฮา ตัวมาน้ำเครื่องที่เมย์ซื้อมาเป็นสุดนะน้องโบสดแล้วทุกคนเลยได้ตัวใหม่ๆสดๆเลยก็เลยวมาเก็บอายุนานเอามาเตนาแล้วมาปลูกไว้ทุกคนน้องงามขนาดเลยมาทุกคนตอนนี้เฮาจะเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วสิานาเริ่มปรุงกันเลยทุกคนนี้หนจา้าใส่แกงกอะไมเ้เฮาดัางไฟอสองเตาทุกคนเฮ็ดปิ้งารนินผงอันนี้ได้ อาหารเด็ดเลยแกงหน่อไม้ตำมะฮู้จิ้มปลาเนนทุกคนของแซ่บปลาเดกก่อนปลาเดกนี้จะเป็นปลาเด็กกล่งองมาไว้ในกะระป๋องกินหอมขนาดเลยข้างนั่นยานางไว้กดด่นเกิดแล้วทุกคนเป็นห่า เม่์เป็นอาสาควบป่าให้ยีนอ่ะใส่ตอนน้ำไม้ลงไปเลยฝนหันกระตกแต่ซ้ำนั่นแหละคิดว่นมันจะตกยาวไม่ห็กบอ่อเลยตกแป๊บเดียวฝนตกแดดออกตอนนี้ยังมีแดดอยู่น้อยนึงห่ามูแลนะ้วคตอน,นามูสิบนาที เี่ยเห็ดเข็มบว่ะเห็ดเข็มใหญ่มาตัว,วตัวเห็ดไังวะนี่ทุกคนจะเป็นประมาณดอกใหญ่อหอเอยมาแบ่งคขิงคนใส่มาน้ำสูตรอันแกงมะม่ายเมย์พิ่นซื้อมาให้ตอนนะั้นเราสิกแกตเราได้ว่าเสากับบูมมีเวลาได้ไปอัน ได้โบงี้ยงเพียดหลอนเนาะมาถิานโบงี่ดดยุดตี้ไปกำลังแห้งดีเลยทุกคนเมื่อไไปซ่อ,บบบอมบอกฮึงทำให้มาต่ำแบ,บบ,นบนอ,บอนนกฮืงให้ทุกคนเบังอีกเขาเบื่อขุ่นก้อยตัวขนาดทุกคน่อยใส่น้ำยานาง ใสลงเลยได้ป่ะนี่แกงแบบเฝ้าใส่ป้องกันกทุกอย่างเลยมันมีเห็ดผอหรือว่าเห็ดอันเฟืองใส่ยังนะเห็ดแซ่บไปนี่พี่เบลเขาเขียนอยู่อันนี้นะใกล้จะหดย,ยามเกี่ยวเข่าแล้วทุกคนแกี่ยวหรือไม่ เอ,าอ้ายังนอเลี้ยงน้องดินอสังภัยนี่แค่ซีเมนเบิดยามแหละกันเบิดยามทำไมออกละต่อไปก็กินนอเลี้ยงน้องตัว่านอเลี้ยงน้องถ้าโวดน้ามันเอ,อกตลอดปี มาทุกคนตอนนี้เขากาเ,เรียบร้อยไปทุกอย่างแล้วปิ้งปากกก๊ลังหอมเหมือนกนสุกเรียบร้อยละสิมาเริ่มตักเกียงน้กมันเลยว้าวแม่เขามาซุ้มต่อนตักไว้เ็นบ่แกี๊ยนน้มไม่ไม่ัอนห้อนทุกคนปิ้งปากันเลยเอิเ <laughs> งไกลเท่าขาวเเอฟซี FC หาหาอยู่ มาเต็มกินน้ำว้าวแกงไม่เบ็ดบ้านๆเราเลยก็ได้ใช้เครื่องปรุงหลายแม่เป็นมือก้องให้คือเกานุ่นตาโมหมึงกันเลยสตารากเลยตับเลี้ยไว้นน่ไว้ห้ตอนตไปทุคนเบิ่งแับ แซ่บขนาดเลยตามกบบมีเสบักกาะกินเขาแล้วยังลำกันได้ทุกคนอาหารบ้านนาพี่จะแนวแบบเอาอยวนน,ะนะนั่นนะแกงน้ำไม้น้ำไม้นี่ก็คือเมนเอาอยุผางสวนน้ำไม้อยู่ในสวนปลาเก่เอาอายุหนองทุกคนมาฮุ่งเก่าอายุสวนนี่ซสมบัติตามมุ่ง ติ้งปลาก็ สบายดีเอฟซีหลายน้อยเดอ้อเบิร์ทุกคนมากินข้าวแรงน้ำกันเด้อทุกคนจินข้าวแรงน้ำกันสองเมนูนเตตดของเจ๊ดเจ๊ดอาหารธรรมชาติยิ่งแบนี้ใหม่ๆโกไปเรียกนะทุกคนยังเราไม่ใหม่ใหม่ข้าวห่อน เป็นยังไงบุกินเข่าสวยทุกคนทั้งแม่ทั้งลูกเลยไม่กินเขา่เาพอเลี้ยงวันเดียวพอเลี้ยงวันเดียวปนีนแม่มานมันทอดพอไปเวี baby, ยกยงบุกมาพอแม่ลูกกินก่อนอยากเขา่าแล้วก็ลูกกินก่านสวยโมอยากมันโมได้กินก่อก เะกว่ยอยากเลยนะห้าขนาดเจี้ยจะบุกถึ่ทางมาเนาะเป็นปะปะเป็นไเนาะข้าวเมลมลทอดเม่กินโบได้อะมาทานด้วยตบ,ยบนนไปยยืดอยๆหะเนาะหรอไมเนาะ แน,นี่ยข้าวเจ้าเนี่ยแม่ลองเว่าเรื่องอันไปบานปุ๋ยด้วยห้อนแหงดี่ดแม่ก็ยังเจ็บหัวชุดเลยสิบสองโมงถ้ากันวันปุ๋ย e สิบ2สิบสองโมงขั้นสิบโไป่ะนั่กันสิกระเทินพว่าได้ไปซื้อปุ๋ยมาแล้วปุ๋ยก็ยังคาอยู่รถอยู่ กันนั่นปุ๋ยอยู่แถวบ้านนี้นไนกะสิได้ไปเศร้าอยู่ดอกแม่กะฟัวเพื่อนไปรอซื้ออยู่แถวบ้านนะบบมี่ก็เรียกว่าได้เข่าไปซื้ออยู่แถวายคูณออกมาระยะทางไกลๆนะทุกคนก็เรียกว่าเห็นไ้ซ่าแล้วกะมาฮอดปี่กประมาณเก้ามืครึ่งเลยคนจีไปเลยเหมือนมันมันบดแดดบดคือแดดบดชีวสิบบุญฮ้อนชีวสิบบุญมีแสงแดดก็จะไปฮอดนาะทุกคนเอ้ย เพื่อฟาดขึ้นนีอกันดอกยันยังเป็อยังยันมีขาตัวเองเลยกา <c oughs> น่อยเน่อยไปบอกเลือกไปบอกเลือกเห็ดตอนนี้เห็ดหัวอือโทรศัพท์กาทายคิดว่าได้หลายเลยเนะี่ยายได้เจอในเดียวหนึ่งตัวมันห้อนห้นห่นแหงดีจับออกมาณนันมาตั้งทีฆ่าลูกไปจากแดดต้งใช่แบบของอากาศกันล้มพัเช่อยเ,เย็นเนาะ อาจจะชื่อคุยกันแล้วว่าแปไปเห็ดแล,ล,ล,ล้วเห็ดแล้วกันแล้วนะสาวกใบน้ำคืเป็นน้ำไมน่นะสาวคนก็นได้กูมีมือแล้วทุกคนกูว่าสาวหันพอดวันจันทร์รถึงสุกเป็นไปเวียกเด็ดแล้วมือน่าเป็นวันศุกร์กับว่าได้ย่านเวลา,ปลไ,ปาไปเลยซักถ้าเป็นวันจันทร์เพิ่ณกะสิบวตได้ไปวางน้ำไปทอดโด้ยวางนึ้ง หน่อยนึงแดดออกมาตอนนี้จังไรกับเป็นห้อนโบห้อนกับเบิองต้นตาลกับต้นตาลเนี่ยไปห้อนนาปุบลงน้ำเลยปุ้มหัวเสียลงบนคนจีเก็บหัวนาน้อยเก็บหัวแหง้งโบมีหดใจเย็นชายคลิปต่อแล้วโบได้มีคลิปลงเลยต่อมางา <c ười> นแจกบ้านทุก อืมคืนเต็มหน้าเลยหน้าเดงนาแซ็บเจ็บม่กับมัน<ะ>ยโกเลย แมวญาตก,ก้างเราใช้เห็ดกีนหร้กินที่มนต์นนดนเด่วแช่เดี๋ยเวลยองตัวเองคุณไม่ใหยองดิสแต่แช่บนี้แช่ประจงังอะไรนะประจังือกระเพาะก,กิน นี่ทุกคนตอนนี้กับอีเรียบร้อยแล้วสิได้ปิดชิปไปทุกคนฉัได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับชิปนี้กันใครมาชิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อแล้วพบกันในชิปหน้าเลยทุกคนบ๊ายบายแชร์หลาย